ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของการเล่นเกมทำเงินฟรี TrueMoney Wallet แล้วก็จะทำการถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet ให้ดูนะครับว่าการถอนเนี่ยถอนแบบไหนอย่างไร แล้วก็เงินที่เราถอนไปเนี่ยมันจะเข้าทันทีหรือเปล่าใครสนใจในการสร้างรายได้เสริมสำหรับ TrueMoney Wallet ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเงินในคลิปนี้กันเลยก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดแอปนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อตามในคลิปได้เลยผมจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า StarCoin นะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีไม่มีค่าดาวน์โหลดไม่มีการเสียเงินค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับสมัครได้ฟรีนะครับสำหรับใครที่เคยติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็เข้าใช้งานทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับวิธีการสมัครแอปนี้เนี่ยผมจะแนบรายละเอียดวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรนะครับเริ่มตั้งแต่คลิปที่ 1 ด้านล่างได้เลยต่อมานะครับเมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการใช้งานในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับเริ่มจากเมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมด 2 เมนู มีบ้านและก็การเชิญ เมนูบ้านเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหน้าแรกของแอปทั้งหมดเลยตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของชื่อนะครับเป็นชื่อแอปให้เราดูว่าแอปเนี่ยชื่อว่าอะไรนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของรหัสนะครับที่เป็นในส่วนของรายได้นะอันนี้เป็นคะแนนนะครับไม่ใช่รหัสโค้ดเนาะเป็นคะแนนเหรียญทองที่เราได้รับจากการเล่นเกมการทำแบบสำรวจการเชิญเพื่อนนะครับก็จะได้รับขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็การถอนเงินเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่10 บาท 20 บาท 50 บาท แล้วก็200 500 บาทสูงสุดนะครับการที่เราถอนเงินนะครับจำนวน10 บาทไปครั้งแรกเนี่ยมันก็จะถอนได้แค่1ครั้งเท่านั้นครั้งต่อไปนะครับมันก็จะเริ่มต้นที่20ถึง500 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองถอนให้ดูเลยนะครับถ้าใครยังไม่เคยถอนนะครับหรือว่ายังไม่เข้าใจวิธีการถอนเงินดูด้านล่างได้นะครับตรงคำอธิบายเนาะจะมีวิธีการถอนเงินไว้ให้สามารถกดเข้าไปดูได้เลยเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะถอนที่50 บาทก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าผมมี 11,000 คะแนนกดเลือกรายการแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับที่เราจะใช้นะผมถอนไปเรียบร้อยนะครับจำนวน50 บาทนะครับก็กดถอนอีก20 บาทได้เลยนะครับอันนี้เป็นการถอนให้ดูนะครับจำนวน10 บาทนี้ผมก็สามารถถอนได้แหละกดถอนได้เลยนะครับกดยืนยันเงินจะเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet เนี่ยภายในระยะเวลา 20 ชั่วโมงตามที่เขากำหนดนะครับจากนั้นเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของประวัติการเงินนะครับที่เราทำการถอนไปเมื่อกี้นะครับ 50 20 10 บาทนะครับทั้ง 3 รายการนี้รวมเป็น 80 บาทเนาะในการถอนเงินเข้าไปเมื่อกี้นะครับเราสามารถกดดูรายการได้นะว่าเวลาที่เราถอนเนี่ยเราถอนไปเวลาเท่าไหร่นะครับอยู่ระหว่างการประมวลผลการจ่ายเงินนะครับก็ดูตรงนี้ได้เลย ตรงนี้นะครับก็มีการแจ้งเตือนนะครับในส่วนของการถอนเงินที่เราทำการถอนไปเนาะจำนวน 80 บาทนะครับก็ได้รับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet เป็นที่เรียบร้อยนะครับจำนวน 50 10 บาท แล้วก็ 20 บาทนะครับได้รับเข้า Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือยอดการถอนเงินล่าสุดที่ถอนไปเมื่อกี้ถอนปุ๊บเงินเข้าทันที ใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้เลย ต่อมานะครับวิธีการเล่นวิธีการทำรายได้ของแอป StarCoin ทำอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เลย1นะครับเล่นเพื่อสร้างรายได้นะครับที่เป็นรูปจอยเกมกดตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวแอปนะครับที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดในการทำภารกิจได้เลยนะครับก็จะมีเกมต่างๆนะครับเราสามารถเลือกติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้เลยนะอันนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะทุกคนต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นเกมนะครับที่เราสามารถดาวน์โหลดได้รับ200เหรียญทองนะครับรับ400เหรียญทองเนาะอันนี้ก็สามารถเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็กดแล้วก็กดไปได้เลยนะครับเปิดแอปติดตั้งเล่นเกมนะครับผมต้องเป็นผู้ใช้งานใหม่เท่านั้นนะครับในการทำภารกิจตรงนี้นะแล้วก็จะมีการรับเงิน70 บาททุกวันนะครับตรงรูปนาฬิกาตรงนี้การรับเงิน70 บาททุกวันเนี่ยทำได้จริงนะครับแต่ว่าเราจะต้องทำการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนด้วยนั่นเองถ้าเราไม่เชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถรับเงิน70 บาทได้นั่นเองนะครับต้องเชิญเพื่อนเท่านั้นนะนี่ก็ไปทำกันได้เลยต่อมานะครับผมในส่วนของ MM นะครับก็คือการได้รับเพิ่มเติมนะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องทางในการทำรายได้เพิ่มเติมเนาะเป็น Make Money นะครับใครที่เคยใช้งานในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับในส่วนของ Make Money นะครับหรือว่า MM War นะครับตรงนี้นะครับก็จะมีการทำเงินนะครับเราสามารถทำเพิ่มได้นะสลับเงินตรงนี้การทำเนี่ยทำอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเรากดดูใหม่อีกรอบนะครับมันจะมีในส่วนของช่องทางนะครับเป็นในส่วนของการทำในส่วนของการดาวน์โหลดนะครับจะเป็นแอปต่างๆขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดแล้วก็ทำภารกิจนะครับเป็นในส่วนของ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นคะแนนเนาะให้เราดูนะครับเป็นแทนค่าเงินนะครับก็จะได้รับนะครับ 1,000 เหรียญทองนะ 1,000 เหรียญทองของใน MM เนี่ยก็จะเท่ากับในส่วนของเหรียญทองที่จะเอาไว้ใช้ในการแลก StarCoin เนี่ย 1,000 คะแนนเหมือนกัน การเล่นก็คือการที่เราจะต้องดาวน์โหลดตรงนี้นะครับดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนเหรียญทองนั่นเองต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ CPX นะครับ CPX Research นะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามทั้งหมดเลยใครที่เป็นสายแบบสำรวจอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถทำเพิ่มเติมตรงนี้ได้ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันเลยนะสำหรับคะแนนนะครับก็ลองทำดูได้เลยต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ Time War นะครับก็จะเป็นการทำเกี่ยวกับการทำแบบสำรวจนะครับหรือว่าทำแบบสอบถามดาวน์โหลดแอปเกมต่างๆในการทำภารกิจวิธีการเข้าสู่ระบบนะครับก็จะใช้ในส่วนของตัว Google นะในการเข้าสู่ระบบได้เลยอันนี้ทำฟรีนะครับก็ลองสมัครทำดูได้เลยครับดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมนะครับในส่วนของเงินสดนะครับก็ทั้ง3แอปนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปรีวิวไปหมดแล้วนะอยู่ในเครือข่ายเดียวกันเลยนะครับใครที่เคยเล่นทั้ง3แอปนี้แล้วก็สามารถทำเงินเพิ่มเติมได้รูปแบบการเล่นเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เลยต่อมานะครับในส่วนของการเชิญนะครับเมนูที่ 2 การเชิญนี้ครับจะเป็นการเชิญในส่วนของการเชิญสร้างรายได้นะหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับการเชิญตรงนี้เราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ถอนเงินได้นะกดเชิญทันทีและเราเนี่ยก็ทำการแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราได้เลยนะครับก็จะเป็น Line Messenger WhatsApp Telegram หรือว่ามากกว่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Facebook Feed ข่าวนะครับกลุ่มในส่วนของ Facebook Telegram นะครับ X หรือว่า Twitter นะแล้วก็เป็น IG Messenger Line ต่างๆ สามารถไปทำการแชร์ได้นะครับแล้วรางวัลที่เราจะได้รับเนี่ยเขาแบ่งเป็น 2 หัวข้อนะข้อแรกนะครับเราจะได้รับ 100 เหรียญทองก็ต่อเมื่อเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยทำการกรอกรหัสโค้ดอ้างอิงของเรา และก็ทำการทำคะแนนให้ได้อย่างน้อย 1 คะแนนถึงเราจะได้รับ 100 คะแนนตรงนี้นะครับและก็ตรงนี้เนี่ยจะได้รับนะครับในส่วนของเปอร์เซ็นต์นะครับจำนวน 30% ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนะครับก็คือถ้าเพื่อนของเราเนี่ยไปทำการดาวน์โหลดเกมเล่นเกมเนี่ยเราก็จะได้รับคะแนน 30% จากเพื่อนของเราด้วยนั่นเองครับทั้งหมดก็ประมาณนี้นะในส่วนของ StarCoin นะครับถอนแล้วได้เงินจริงแน่นอนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเสียเงินสักบาทเดียวนะครับเป็นการเล่นเกมทำเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงเลยในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับขั้นตอนการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ให้ดูนะครับว่าทำแบบไหนอย่างไร แล้วก็ถอนเงินอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำในคลิปนี้กันเลยนะ